ไม่ใช่จะพูดตามเขาทำไมนักหนา
ไม่ใช่พูดตามทำไมเขาหนา
เออจะห้ามหยุดนะ
เออห้ามหยุดนะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่คุย
ไม่คุย
อย่าไป
อย่าไป
ออกไป
ออกไป ออกไป ออกไป
ดีดี
ออกไป
ที่นอนเขา
ที่นอนเขา
เยอะไหม เยอะไหม
เหยียบไว้
ฮะ
เหยียบไว้ เหยียบไว้ เหยียบไว้
เยอะดีดีตัว
เหยียบไว้
ออกไปเอาดีดี
ทำดีๆ
ตัวรองเท้านะ
รองเท้าละ
เล่นอย่างนี้เหรอ
เล่นอย่างนี้เหรอ เล่นอย่างนี้เหรอ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับบอสเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับผม เตรียมตัวที่จะเข้านอนแล้ว แต่ว่าทุกคน คือเมื่อคืนอ่ะบอสนอนเยอะมากๆ จนตอนเนี้ยแบบไม่รู้สึกง่วงเลย นอนถ้าให้นอนจริงๆอ่ะไม่น่านอนหลับแน่นอน ก็คิดว่า คืนนี้เรามาป่วนแฟนไม่ให้นอนเหมือนกันดีกว่าไหม ถ้าบอสไม่ได้นอน นัดก็ต้องไม่ได้นอนดิ เราจะป่วนเหรอ เดี๋ยว บอสขอหาคอมเมนต์ก่อนดีกว่า มีหลายคนอยากให้บอสทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผม ใครอยากให้บอสทำคลิปอะไรมาให้ดูนะครับผม เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับผม คอมเมนต์นี้บอกว่าอยากให้พูดตามพี่นัท1วัน พูดเลียนแบบพี่นัททั้งวัน แต่ว่ามันไม่ได้ทั้งวันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้กลางคืนแล้ว งั้นบอสจะทำตามคอมเมนต์นี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ทุกคนครับผม สิ่งที่เราไม่เคยทำก็คือเราเอาอาหารมาทำบนห้อง นี่เอาพิซซ่ามาเลยครับ ให้แฟนด่านิดนึง <laughs> ไม่โดนด่านอนไม่หลับ เดี๋ยวรอแฟนขึ้นมา เดี๋ยวดูดิว่าจะด่าบอสไหม แต่รับรองว่าไม่เหลือ
A few moments later.
โอ้ย
โอ้ย
อะไรเธอเนี่ยแล้วมากินอะไรบนที่นอน
เธอเนี่ยมันทำไมไม่กินบนที่นอน
เอาดีๆเธอ
เอาดีๆเธอ
เล่นอะไรเนี่ย
เล่นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่มากินพิซซ่าบนที่นอนทำไม
เล่นนะเธอไม่เอาเธอทำไมแล้วก็หกหมดเลย
มันก็หกหมดสิ แล้วนี่ที่นอนเขาด้วย
ที่นอนเขาด้วย
ตรงนี้มันที่นอนเขาดีๆ
ตรงนี้มันที่นอนเขาเอาดีๆเธอ
เธอ จะนอนเดี๋ยวจะมากินบนที่นอนอีก
จะนอนอยู่แล้วมากินบนที่นอนทำไมอีก
แล้วพิซซ่าเขาด้วยนะ
แล้วพิซซ่าเขาด้วยนะ
เธอ
เธอ
อันนี้ไม่เล่นนะ
อันนี้ไม่เล่นนะ
เอามากินอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันหมดเขาไม่เหลืออะไรกินนะ
แต่เขาไม่หมดเขาไม่เหลืออะไรกินนะ
นะกินด้วยก็ได้
โอ้ย กินด้วยก็ได้
แต่ห้ามหก
แต่ห้ามหก
เธอ ทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็ยิ่งหกหรอกอ่ะ
ทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็ยิ่งหกออกเธอ
โอ๊ย อ่ะ
เออ
ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
เธอ
เธอ
จะพูดทำไม
แล้วพูดตามทำไม
เอาอีเดี๋ยว
เอาให้ดีเดี๋ยวเหอะ
หกหมดแล้วนะ
โอ้หมดแล้วเนี่ย
ไม่อย่างนั้นเราหกที่นอนไม่นั่น
ไม่ใช่แล้วผมที่นอนด้วย
ตัวไม่เล่นนะ
ตัว ไม่ได้นะ
เดี๋ยวมดขึ้นที่นอน
เดี๋ยวมันขึ้นมาที่นอน
จำดี
โอ้ยทำดี
เอาไปอีกทีเนี่ย ถามว่ากินไปกี่ชิ้นแล้ว
ถามว่าไปกินไปกี่ชิ้นแล้ว
เราเลี้ยวกินไม่ได้ไปกี่ชิ้น
เออกินพิซซ่าไปกี่ชิ้น
ว่าเอาดีๆเอาอีกนี่
ตัวเยอะ เอาอีกนี่
เธอ
เธอ
ไม่ชอบนะ
ไม่ชอบนะ
อันนี้กลัวแล้วนะ
อันนี้กลัวแล้วนะ
เล่นเกินไปแล้ว
ได้เงินไปแล้ว
พูดได้ทุกคำนะ
พูดให้ได้ทุกคำนะ
อย่าหยุดนะ
อย่าหยุดนะ
พูดได้ตลอดนะ
ได้ตลอดนะ
บอกแล้วนะอย่าหยุดนะ
บอกนะอย่าหยุดนะ
ไม่เอา
ไม่เอา
ห้ามกิน
ห้ามกิน
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ ห้ามกินเดี๋ยวนี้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 
เดี๋ยว เดี๋ยว
ห้ามกินเดี๋ยวนี้
บอกห้ามกินไง
ห้ามกินเดี๋ยวนี้
ตัว
ตัว
เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
ทำให้มันถูกต้อง
ทำให้มันถูกต้อง
อย่าทำเนี่ยที่นอนมันเปิดมั่วๆหมดแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยว
มัน มั่ว
โอ๊ย
โอ๊ย
เธอเขาไม่ได้ทำอะไรนักหนาเนี่ย
เขาไม่ได้ทำอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ใช่จะพูดตามเขาทำไมนักหนา
ไม่ใช่พูดตามทำไม
จะห้ามหยุดนะ
ห้ามหยุดนะ
โอ๊ยเจ็บ โอ้ย
โอ้ย
มันเถียบเอ้ยมา
มาเทียบเอ้ยมาเทียบทำไม
ขยับ มาขยับมาทำมาใกล้ๆทำไม
เฮ้ยมาทำไมใกล้ทำไม
ไม่เล่น
ไม่เล่น
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่คุย
ไม่คุย
อย่าไป
อย่าไป อย่าไป
ออกไป
ออกไป ออกไป ออกไป
ดีดี
ออกไป ออกไป
ไม่คุยแล้วนะ
ไม่คุยด้วยนะ
จริงนะ
จริงเหรอเนี่ย
ที่พูดนี่คือความจริงแล้วนะ
พูดคือเรื่องจริงอ่ะ
จะห่างแล้วนะ
จะห่างแล้วนะ
มาพรุ่งนี้เขากลับแล้วนะ
พรุ่งนี้เขากลับแล้วนะ
ไม่เขาจะกลับต่างจังหวัดแล้วนะ
ไม่เขาจะกลับต่างจังหวัดแล้วนะ
ให้ไปไหม
ให้ไปไหม
เอาดีๆ
เอาดีๆ
อันนี้ที่พูดนี่คือเรื่องจริงนะไม่ได้ทำ
อันนี้ที่พูดคือเรื่องจริงนะ ที่พูดคือเรื่องจริงนะ ที่พูดคือเรื่องจริงนะ ที่พูดคือเรื่องจริงนะ
เอาไปไปไปอย่าไปดีๆไป
ไปดีๆ
ไปที่นอนเธอดีๆ
ไปที่นอนเธอดีๆ
เธอแล้วตรงนี้ที่นอนเขา
ตรงนี้ที่นอนเขา
ที่นอนเขา
ที่นอนเขา
อย่าไปดีๆตัว
อย่าไปดีๆตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เหยียบไหม เหยียบไหม
เหยียบไป
ฮะ
เหยียบไป เหยียบไป
เหยียบดีๆตัว
เหยียบไป
ออกไป
เหยียบไป เหยียบไป
เอาดีๆเอาดีๆ
เหยียบไป เหยียบไป ทำดีๆ
ตัวรองเท้านะ
รองเท้าละ
เล่นอย่างนี้เหรอ
เล่นอย่างนี้เหรอ เล่นอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยบ้าเนอะ